เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2564 นายสุภาพ สุขแก้ว พัฒนาการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในการจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตในโอกาสครบรอบ 47 ปี ณ บ้านแจงงาม หมู่ที่ 4 ตำบลแจงงาม อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีกิจกรรมดังต่อไปนี้ 1. การอ่านสารอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนเนื่องในวาระครบรอบ 47 ปี วันคล้ายวันก่อตั้ง 2. การให้ความรู้ประวัติความเป็นมาบทบาทหน้าที่ความสำคัญของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต 3. การรณรงค์ประหยัดอดออม โดยการส่งเสริมวินัยทางการเงิน 4. การทอดผ้าป่ากลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ณ วัดแจงงาม โดยมีการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ร่วมกัน คือการทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ เช่นการทำความสะอาดโดยรอบบริเวณวัด การปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารเป็นต้น ครับ เรามารู้จักที่มาความสำคัญของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตกันครับ กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต โดยมีวัตถุประสงค์สร้างการมีส่วนร่วม เป็นแหล่งเงินทุนเพื่อช่วยเหลือผู้มีความจำเป็น ในลักษณะการกู้ยืมเงินเพื่อนำมาพัฒนาอาชีพ สร้างโอกาส สร้างรายได้ในชุมชน โดยมีรูปแบบในการดำเนินงานที่สำคัญนั่นก็คือ 1. การออมเงินในรูปแบบของเงินสัจจะ 2. การจัดตั้งในรูปแบบของคณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต โดยมีการปันผลแก่สมาชิก การจัดสวัสดิการในชุมชน 3. การนำเงินมาลงทุนเพื่อทำกิจกรรมเครือข่าย เช่น ศูนย์สาธิตการตลาด โรงสีชุมชน เป็นต้นครับ 4. การสร้างความรู้ในการพัฒนาศักยภาพของสมาชิก โดยได้ดำเนินการตามหลักคุณธรรม 5 ประการ 1 ก็คือ ความซื่อสัตย์ เสียสละ รับผิดชอบ เห็นอกเห็นใจ และไว้วางใจกัน สำหรับกลุ่มออมทรัพย์ที่เป็นตัวอย่างสำคัญของจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นก็คือ กลุ่มออมทรัพย์บ้านแจงงาม ซึ่งปัจจุบันมีเงินทุนหมุนเวียนเพื่อกู้ยืมของสมาชิกมากกว่า 2,300,000 บาท เห็นไหมล่ะครับว่าการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่มีความเข้มแข็งนั้นสามารถสร้างประโยชน์ได้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหันมาออมเงินมากขึ้น มีเงินทุนมาใช้ในการประกอบอาชีพ ลดปัญหาการกู้ยืมเงินนอกระบบที่มีดอกเบี้ยสูง เป็นการสร้างความเข้มแข็งแก่เศรษฐกิจฐานราก สามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืนครับ